สวัสดีครับผมนำมาปั้นดินน้ำมันคิปเปอร์ครับ
ไหนดินน้ำมันคิปเปอร์
นี่ขามันนะ
ตรงนี้เหรอ โอเคแนะ
นี่ขา
โอเคทำไปก่อนเดี๋ยวแม่ถ่ายดูให้แม่ถ่ายเนาะ
อันนี้ก็ตัวมัน
ไหน
ก็เป็นแบบนี้แหละ ขามันก็อยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง ขามันต้อง
อันนี้คือขาของคิปเปอร์ใช่ไหม
ใช่ อันนี้มันกี่ด้าน
ในหัวของคิปเปอร์
ก็ ยังไม่ปั้นเลย ตัวมันก็ เป็นแบบนี้
มันล้ม
คิปเปอร์ รู้ไหม ห่วยอยู่ดีๆคิปเปอร์
ตั้งดีๆสิ
มัน
ตั้งดีๆไหม
ต้องมีขาอีกหนึ่ง หนึ่งสองสาม ที่สาม ฟันมันก็เป็นแบบนี้แหละ ต่อไปปั้นหัวมัน หัวมันต้องเป็นเหลี่ยม
หัวของอะไรนะ
หัวของคิปเปอร์ไง มันเศร้าเศร้า ต้องเศร้าเศร้า ฟันมันต้องเป็นแบบนี้อยู่ข้างล่าง ฟันอีกอันก็อยู่ข้างบน ต้องขอทำฟันมัน
ส่วนนั้นคืออะไร
แล้วก็ฟันมัน
ฟันของคิปเปอร์แต่
ใช่ แล้วก็แหลมมาก ตัวที่สองก็เป็นฟัน
เหมือนหัวกะโหลกเลย ใช่ไหม
ก็ฟันก็มันแหลมมาก
เหมือนหัวกะโหลกเลยเนี่ย อือหือ สวยอยู่สวยอยู่
หัวมันก้มอยู่ตรงหน้าด้าน มันต้องมีแขนด้วย
ไหนแม่ดูสิ
เอาไม่ใช่ ต้องมี1 2 3 4ให้4
โอเค
มันต้องปั้นสี่
มาตั้งก่อนตั้งก่อน
ตั้งขามัน เราลองเพลงหน่อยต้อง creeper creeper ต้องมีแขนด้วย พี่หันหายไปไหน หันหายไปไหน หันหายไปไหนอ่ะ นี่ไง หาไม่เจอ
ของเล่นมีเยอะมากเลยต้นนี้แต่ทำไมต้นไม่เล่นล่ะ
แล้วก็
ขาโต๊ะมันไม่ตั้งขึ้นดีๆแต่ว่าตั้งไหม โอเคไม่ต้องตั้งเนาะ โอ้ทำไมเก่งจัง
จอมันหลุดตรงที่
ได้กี่แขนแล้ว
ได้1 2 3 4
ได้ creeper มีกี่แขน
2
น้องแขน
มันต้องปั้น
โอ้แขนมันยาวใช่ไหม creeper อะ
แขนมันสั้นติ๊กหน่อย
แล้วแขนสั้นนิดหน่อย แม่ก็ไม่เคยดูการ์ตูนเนาะ
มันหน้าตา เหมือนไอ้เจ้า creeper มันสามารถเลย ตุ้ม มันก็แขนต้องอยู่ตรงนี้
เสร็จยัง
ยัง
ได้แขนแล้วใช่ไหมแขนได้อีกอันนึงใช่ไหมแขนอะ
2ต้องทำอย่างนี้
ไหนดูสิ <laughs> ทำไมน่ากลัวจังเลยอ่ะ
มันก็ฟันจะยาว
อันนี้เสร็จหรือยัง
ตรงนี้แหละ
เสร็จหรือยังตัวนี้
เสร็จแล้ว เหลือลูกน้อง มัน ไม่มีหนึ่งเดียว เป็นที่มัน
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้ทำไมน่ากลัวจังเลย
ถือลูก
creeper อะ ต้นก็บอกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ปั้นดินน้ำมัน creeper แล้วครับเหลือลูกน้อง
อันนี้หมดหรือยัง
นี่เสร็จแล้วต่อตอนนี้ครับบ๊ายบาย
อะไรนะ
ขอบคุณเท่านี้ครับ
<laughs>
บ๊ายบาย